สวัสดีแฟนเพจนะคะ สามนอยงวดที่ผ่านมาคือหลุดนะคะ วันนี้แนวทางสามนอยเน้นไปที่รอบ6 โมงเย็นนะคะเฮงๆรวยๆปังๆจ้า ไปเลยนะคะ ไม่คุยเยอะนะคะ วางแนวทางเลยนะคะ 29 27 ไม่เน้นที่วิ่งรูดนะคะ จับตัววินให้เลยนะคะ จับตัววินเลยนะคะ 61 18 85 ตัวกัน 97 แล้วก็ 73ไม่นิ่งเลยว่ะ กลับด้วยนะคะ แนวทางสามนอยวันนี้นะคะ เน้นไปที่รอบ6 โมงครึ่งนะคะ ตามนี้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆจ้า